นี่เด้อจ้าพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหน้าเขาเด้อค่ะพี่น้อง นี่น้ำบ่ท่วมนะคะพี่น้องเด้อ บรรยากาศหน้าเขาเขียวขจีเลย บรรยากาศดีนี่รถ รถคู่ใจซี ซีเจ็ดศูนย์นะคะรถคู่ใจนะคะ นี่มือนี้มาเอาแหนแดงนะคะรถคู่ใจ นี่ คู่ใจ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศด้วยค่ะพี่น้อง ต้นโกเด้อค่ะต้นโกในสมัยเก่า ยังมีให้เห็นอยู่ ต้นโก ต้นโกนานะคะนี่ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศนะคะน้ำบ่ท่วมเด้อค่ะทั้งนี้น้ำบ่ท่วมเด้อบ้านน้องมินน้องไม้น้ำบ่ท่วมเด้อค่ะ นี่น้ำบ่ท่วมนี่ นี่บรรยากาศเก่าๆเด็กหน่อยต้อยแบบโก อ๋อต้อยเบิ้งอันน่าต้อยเบิ้งได้บ่ ต้อยนี่บรรยากาศเก่าๆเด้อค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาเด้อค่ะ บรรยากาศดีจ้ะ กินได้ แต่ว่ามัน มันตกลงน้ำ นี่บรรยากาศเก่าๆนี่เด้อค่ะนี่ สี่เจ็ดศูนย์นะคะรถแรง นี่โอ้โหบรรยากาศชิวๆนะจ๊ะนี่ นี่โอเค เอา รถขึ้นรถ อ๋อ นี่นะคะบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ นี่
ไอเตอร์แกไม่ใช่ ป๊าป๊าหนูอยากกินหมาที่เตอร์
กินเนี่ยมาโก
อะไร
อยากกินหมาที่เตอร์
นี่นะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศชิลมากเลย ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าเขาเลยค่ะ
แต่เอ็มบอกว่าเลยไม่ กินเลย ข้าวเกี๊ยว ได้
สาว ซาเล้งคู่ใจนะคะคือ ฮอนด้าสี่เจ็ดศูนย์ ในตำนานนะคะรถแรงในตำนานนะจ๊ะ
โอ้ my god.
โอ้ บรรยากาศ โอ้ยพี่แห้งเอาปีเตอร์เร็วๆ ไปเบิ่งบรรยากาศด้วยจ้ะพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาเด้อค่ะแถวนี้น้ำบ่ท่วมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ น้ำบ่ท่วม อ่าท่วมอยู่ฝั่งนู้นพุ่นค่ะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นไอ เป็นโนนทรายนะคะบ่ท่วม
ไปแล้วนะไปแล้วแล้วหน่อย
เงียบเงียบเลยแบบ <laughs>
อาเดอ เออโดนไปแล้ว อาจารย์ขอซื้อหน่อยนะ หนูก็จะเอามาแบ่งพี่มิ้น
อ่าเรามาทำอะไรคะนี่
แม่ ห้องน้องงานเดินจะเอาให้พี่มิ้นแบ่งแต่ว่า พี่มิ้นซื้อมาสองอันพี่มิ้นกินหนึ่งแล้วก็กินสองอ่ะ
เบาๆเบาๆ
เพราะว่าใครจะ
จ้าจ้าจ้า
ว่าใครจะบางอย่างขาด
<laughs>
หาพ่อ
บรรยากาศชิวๆ
พ่อซื้อขนมหน่อยพ่อซื้อขนมหน่อย
ซื้อขนมอะไรเมื่อกี้ซื้อแล้วจ้ะ
ขอขอซื้อขนมอีกนะ
เบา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 
ไอ้เตอร์ไปได้ก่อนไหน หาซื้อขนมมา